สนับสนุนโดยเบเน่พลัสบายเบเนฟิตโปรตีนโปรตีนดีๆจากพืชผสมไฟเบอร์คูณ 2
มาดูแนวทางดับร้อยกันครับ ประจำวันที่ 1 เมษายน แนวทางเลขดับไม่ได้ลงให้มาน่าจะร่วมปีแล้วนะครับ ท่านใดที่ไม่ชอบให้ผ่านไปเลยนะครับ ตามสูตรครั้งที่ 1 ใช้หลักร้อย ครั้งที่ 1 ก็จะเป็น 5 ตัวเทียบมี 2 ตัวครับ 5 กับ 8 รอบที่ 2 ใช้หลักหมื่น บวกด้วย หลักหน่วยล่าง หลักหมื่นเป็น 5 หลักหน่วยล่างเป็น 2 บวกกันได้ 7 เลขเทียบ 7 มี 9 กับ 6 เมื่อไปดูสูตรปักหลักหาหลักร้อย มี 3 ตัว 0 6 9 เราก็มาตัดออกเลือกตัวเด่นไว้ เมื่อเทียบสูตรปักหลักแล้ว แนวทางดับร้อยมี 2 ตัว 5 กับ 8 แนวทางเลขดับนะครับ หลัก 10 บน ประจำวันที่ 1 เมษายนผลออกมาตรงกับเลขเด่นตัวไหนที่เรามีไว้ให้ตัดออกนะครับ เริ่มตามสูตรครับ ครั้งที่ 1 ใช้หลักหน่วยบน ก็เป็น 3 เลขเทียบมี 6 กับ 0 รอบที่ 2 ใช้หลักพัน บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่ 2 หลักพันเป็น 7 หลักร้อยครั้งที่ 2 เป็น 9 บวกกันได้ 16 เทียบ 6 มี 6 กับ 1 เลขดับจากสูตรมี 3 ตัว 0 1 แล้วก็ 6 ครับ มาดูแนวทางดับร้อยกันครับ ประจำวันที่ 1 เมษายน แนวทางเลขดับไม่ได้ลงให้มาน่าจะร่วมปีแล้วนะครับ ท่านใดที่ไม่ชอบให้ผ่านไปเลยนะครับ ตามสูตรครั้งที่ 1 ใช้หลักร้อย ครั้งที่ 1 ก็จะเป็น 5 ตัวเทียบมี 2 ตัวครับ 5 กับ 8 รอบที่ 2 ใช้หลักหมื่น บวกด้วย หลักหน่วยล่าง หลักหมื่นเป็น 5 หลักหน่วยล่างเป็น 2 บวกกันได้ 7 เลขเทียบ 7 มี 9 กับ 6 เมื่อไปดูสูตรปักหลักหาหลักร้อย มี 3 ตัว 0 6 9 เราก็มาตัดออกเลือกตัวเด่นไว้ เมื่อเทียบสูตรปักหลักแล้ว แนวทางดับร้อยมี 2 ตัว 5 กับ 8 แนวทางเลขดับนะครับ หลัก 10 บน ประจำวันที่ 1 เมษายนผลออกมาตรงกับเลขเด่นตัวไหนที่เรามีไว้ให้ตัดออกนะครับ เริ่มตามสูตรครับ ครั้งที่ 1 ใช้หลักหน่วยบน ก็เป็น 3 เลขเทียบมี 6 กับ 0 รอบที่ 2 ใช้หลักพัน บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่ 2 หลักพันเป็น 7 หลักร้อยครั้งที่ 2 เป็น 9 บวกกันได้ 16 เทียบ 6 มี 6 กับ 1 เลขดับจากสูตรมี 3 ตัว 0 1 แล้วก็ 6 ครับ